สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Today ทันโลกการเงินค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันจันทร์ที่ สิบ เมษายนค่ะ ค่ำคืนนี้อยู่กับคุณอาทิตย์ประดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
ค่ะค่ำคืนนี้เนี่ยนะคะบรรยากาศการลงทุนในบางตลาดอาจจะดูซึมเศร้านะคะเพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดเทศกาลอีสเตอร์ของฝากฝั่งของยุโรปนะคะอาจจะมีบางตลาดที่ปิดทำการแล้วค่ะแต่ในขณะเดียวกันนะคะภาพรวมของความผันผวนก็ยังมีอยู่และเราก็จับตากันเป็นพิเศษถึงเรื่องของปัจจัยเสี่ยงต่างๆที่นำมาฝากกันด้วยนะคะมาเริ่มต้นกันค่ะในประเด็นของปัจจัยเสี่ยงที่ณปัจจุบันนี้นะคะเริ่มมีการจับตามองกันมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของภาคอสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์ในฝากฝั่งของสหรัฐและก็ยุโรปนะคะซึ่งมีข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาการรีไฟแนนซ์หรือแม้กระทั่งการไถ่ถอนกองทุนแล้วค่ะล่าสุดค่ะทางด้านของ
ค่ะ
มอร์แกน สแตนลีย์ เองก็ออกมาเตือนนะคะในกรณีของอสังหาเชิงพาณิชย์เสี่ยงได้รับผลกระทบจากวิกฤตธนาคารหลังจากที่เกิดวิกฤตธนาคารในสหรัฐนะคะกดดันปัญหาเรื่องของสภาพคล่องซึ่งอาจจะไปส่งผลต่อตลาดอสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์ในสหรัฐที่มีมูลค่ากว่า หนึ่งจุดห้า ล้านล้านดอลลาร์ครอบคลุมตั้งแต่อาคารสำนักงานคลังสินค้าร้านค้าปลีกที่อาจจะมีปัญหาด้านการรีไฟแนนซ์นักวิเคราะห์ของ มอร์แกน สแตนลีย์ อย่างคุณเจมส์ อีแกนนะคะระบุบอกว่าหนี้อสังหาริมทรัพย์เพื่อการพาณิชย์ของสหรัฐมีกำหนดชำระคืนก่อนสิ้นปี สองพันยี่สิบห้า กำลังเผชิญความท้าทายครั้งใหญ่ในการที่จะหาสินเชื่อเข้ามารีไฟแนนซ์ท่ามกลางมูลค่าของอาคารสำนักงานและทรัพย์สินประเภทร้านค้าปลีกที่ปรับตัวลดลงสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะในขณะเดียวกัน ธนาคารขนาดเล็กและระดับภูมิภาคซึ่งเป็นแหล่งสินเชื่อสำคัญสำหรับภาคอสังหาริมทรัพย์ในปีที่ผ่านมาก็เผชิญกับปัญหาการไหลออกของเงินฝากและการล่มสลายของซิลิคอนวัลเลย์ดังนั้นก็เลยกลายเป็นปัจจัยเสี่ยงที่มากขึ้นนะคะโทลูอาลามูตูนักวิเคราะห์จาก Bloomberg Intelligence ระบุบอกว่าผู้ออกและเสนอขายสินทรัพย์ประเภทอสังหาริมทรัพย์ในยุโรปก็จะเตรียมครบกำหนดการคืนหนี้ภายในปีนี้ซึ่งมีมูลค่ามากกว่า สองหมื่นสี่พัน ล้านยูโรด้วยค่ะ
แน่นอนนะคะว่าตอนนี้เรายังคงต้องติดตามกันทั้งในเรื่องของภาคอุตสาหกรรมอสังหาริมทรัพย์รวมไปถึงภาคธนาคารกันด้วยนะคะเพราะไม่ได้มีแค่สหรัฐเท่านั้นที่เราจับตากันอย่างอสังหาริมทรัพย์ของจีนเราก็ยังคงติดตามกันด้วยหรือว่าแม้แต่ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสถาบันการเงินฝากฝั่งยุโรปก็มีประเด็นหรือว่าแม้แต่มีธนาคารให้เราเห็นเช่นเดียวกันนะคะมีการออกมาเปิดเผยกันด้วยนะคะเป็นมุมมองที่บอกว่าธนาคารของยุโรปนั้นเขาไม่ได้เป็นอิสระในเรื่องของการดำเนินงานก็เลยอาจจะทำให้มีความเสี่ยงเกิดขึ้นนะคะแต่ก็ยังคงต้องติดตามกันแหละค่ะว่าความเสี่ยงที่เกิดขึ้นนั้นมันจะมีผลกระทบรุนแรงมากน้อยอย่างไรกันบ้างแต่ถ้ามองว่าในเรื่องของความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากภาคสถาบันการเงินของยุโรปนะคะจะไม่เหมือนกับภาคสถาบันการเงินของสหรัฐค่ะตอนนี้เราจะเห็นว่าสหรัฐนั้นเขามีวิธีการแก้ไขปัญหากันแล้วแต่ว่าทางยุโรปเรายังคงต้องติดตามกันอยู่ด้วย
ค่ะ
มีมุมมองกันนะคะจากทางด้านของนายหยาลี่อาจารย์ภาควิชาธุรกิจของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีนันยางให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวซินหัวค่ะการที่ยุโรปไม่มีนโยบายด้านการเงินที่เป็นอิสระเป็นอีกหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ระบบธนาคารของยุโรปต้องตกอยู่ในภาวะปั่นป่วนนอกเหนือไปจากผลกระทบที่ลุกลามมาจากวิกฤตการเงินในสหรัฐค่ะพร้อมบอกด้วยนะคะว่าวิกฤตที่เกิดขึ้นกับธนาคารเครดิตสวิสและดอยแบงก์สะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางของธนาคารในยุโรปเมื่อธนาคารเหล่านี้ต้องพึ่งพาระบบการเงินระหว่างประเทศในรูปแบบของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐมากเกินไปสถานการณ์ดังกล่าวอาจทำให้ภาคธนาคารและเศรษฐกิจของยุโรปต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากมากขึ้นในอนาคตค่ะซึ่งนายหยางบอกด้วยนะคะว่าทางด้านสหรัฐนั้นอาจจะมีการชะลอปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะหยุดการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยดังนั้นภาคธนาคารในยุโรปจะเผชิญกับความเสี่ยงเชิงระบบมากยิ่งขึ้นอย่างไรก็ตามมองด้วยนะคะว่าวิกฤตของธนาคารในบางประเทศของยุโรปและสหรัฐอาจจะไม่ได้เลวร้ายเหมือนครั้งที่เกิดวิกฤตการเงินโลกในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กันด้วยเดี๋ยวต้นเดือนพฤษภาคมเราจะมีการประชุมของเฟดกันด้วยนะคะติดตามท่าทีในเรื่องของการกำหนดนโยบายอัตราดอกเบี้ยกันด้วยค่ะ
ปัญหาดังกล่าวเนี่ยนะคะหลายประเทศนั้นกำลังพิจารณาแล้วก็มองเห็นนะคะแล้วก็มองว่าเอกภาพในเรื่องของการที่จะไปพึ่งพาสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐมากๆเนี่ยนะคะอาจจะกลายเป็นความเสี่ยงในอนาคตอย่างล่าสุดค่ะทางด้านของฝรั่งเศสเองนะคะก็มีการหารือร่วมกันกับทางด้านของ
ค่ะ
อี ยู ในการที่จะกำหนดนโยบายเอกราชเชิงยุทธศาสตร์ก็คือพยายามที่จะเอาตัวออกมาห่างจากปัญหาและความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นจากความขัดแย้งทางด้านของภูมิรัฐศาสตร์โดยเฉพาะอย่างยิ่งสหรัฐกับจีนค่ะในประเด็นดังกล่าวนี้นะคะประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงผู้นำฝรั่งเศสได้เรียกร้องให้สหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู เร่งพัฒนาระบบเอกราชเชิงยุทธศาสตร์หรือว่า Strategy Autonomy ให้มีความแข็งแกร่งเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่ชาติสมาชิกอาจจะกลายเป็นเครื่องมือในวิกฤตการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นทั่วโลกเช่นความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับจีนซึ่งระบบดังกล่าวสามารถปกป้องยุโรปให้ปลอดภัยจากประเด็นต่างๆนะคะครอบคลุมในการดูแลเรื่องของพลังงานความมั่นคงโซเชียลมีเดียและก็ปัญญาประดิษฐ์ด้วยซึ่งคุณมาครงเองนะคะได้เตือนเกี่ยวกับกรณีที่สหรัฐใช้สกุลเงินดอลลาร์เป็นเครื่องมือในการกำหนดสิทธินอกอาณาเขตบีบให้บริษัทต่างๆของยุโรปละทิ้งธุรกิจในประเทศที่สามตกอยู่ในความเสี่ยงในการละเมิดมาตรการคว่ำบาตรค่ะแล้วก็พยายามถึงอธิบายถึงความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนนะคะระบุบอกว่าสหรัฐเนี่ยมีแนวทางในการปฏิบัติต่อจีนที่เข้มงวดมากกว่ายุโรปในขณะที่ยุโรปเองพยายามสร้างสมดุลในการอยู่ร่วมกันกับจีนทั้งในด้านของการค้าและการลงทุนล่ะค่ะ
ตอนนี้จีนก็ดูเหมือนว่าจะเป็นที่หมายปองแล้วก็จับตาในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆกันด้วยนะคะ อย่างล่าสุดเองที่ไต้หวันเข้าไปพบผู้นำกับสหรัฐ ตอนนี้ก็ดูว่าเหมือนจะมีประเด็นที่เกิดขึ้นกันแล้วด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะทางด้านของญี่ปุ่นหรือว่าแม้แต่สหรัฐเองก็จับตากันด้วยนะคะ กรณีที่จีนซ้อมรบรอบเกาะไต้หวันค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ผู้นำของไต้หวันนะคะ ได้เข้าไป พบปะพูดคุยกับทางด้านของสหรัฐกันด้วยค่ะ เรื่องนี้ถือว่าเป็นประเด็นที่จับตากันทั่วโลกเลยนะคะ โดยทางด้านของนายฮิโรคาสุ มัตสึโนะ หัวหน้าเลขาธิการคณะรัฐมนตรีญี่ปุ่น เปิดเผยนะคะว่าญี่ปุ่นได้ติดตามการซ้อมรบของจีน รอบเกาะไต้หวันอย่างต่อเนื่องค่ะ ด้วยความสนใจอย่างยิ่งเลยนะคะ เขาเน้นย้ำคำนี้ ด้านสหรัฐเองก็ระบุด้วยนะคะว่ากำลังจับตาการซ้อมรบอย่างใกล้ชิดเช่นเดียวกัน สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานค่ะ จีนได้ประกาศซ้อมรบ สาม วันนะคะ ก็คือตั้งแต่เมื่อวันเสาร์ที่ แปด เมษายนที่ผ่านมาจนถึงวันนี้ถือว่าเป็นวันสุดท้ายของการซ้อมรบตามกำหนดการค่ะ เพื่อตอบโต้กรณีที่นางไฉอิงเหวินประธานาธิบดีไต้หวัน ได้พบกับนายเควินแมคคาธีประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ ที่นครลอสแอนเจลิสเมื่อวันพุธที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมาค่ะโดยนายฮิโรคาสุมีการเปิดเผยกับนักข่าวด้วยนะคะว่าสันติภาพและเสถียรภาพของช่องแคบไต้หวันไม่เพียงมีความสำคัญต่อความมั่นคงของญี่ปุ่นเท่านั้น แต่ยังมีความสำคัญต่อเสถียรภาพของประชาคมระหว่างประเทศอีกด้วยเหตุการณ์ครั้งนี้นะซ้ำรอยกันกับเดือนสิงหาคมปีที่แล้วค่ะ เมื่อนางแนนซี่เพโลซีอดีตประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ เดินทางเยือนไต้หวัน และได้พบกับประธานาธิบดีไฉอิงเหวิน ส่งผลให้จีนตอบโต้ด้วยการซ้อมรบรอบเกาะไต้หวันอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน โดยมีการยิงขีปนาวุธนะคะ ข้ามเกาะไต้หวันหลายลูก และตกในเขตเศรษฐกิจจำเพาะของญี่ปุ่นหรือที่เรียกกันว่า อี อี แซด ด้วยล่ะค่ะ
ไปดูกันต่อนะคะ จากทางด้านของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะ ไปดูเรื่องของการกำหนดนโยบายด้านการเงินกันบ้างดีกว่านะคะ
ค่ะ
ล่าสุดนะคะ ทางด้านของญี่ปุ่นเองนั้นได้ผู้ว่าธนาคารกลางคนใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ท่านเดิมเนี่ยหมดวาระลงไปหลังจากที่ดำรงตำแหน่งได้สองวาระนะคะ นั่นก็คือคุณฮารุฮิโกะคุโรดะนั่นเอง ล่าสุดค่ะทางด้านของสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าผู้ว่าการธนาคารกลางคนใหม่ของญี่ปุ่น คุณคาซูโอะอุเอดะนะคะ เข้ารับตำแหน่งต่อจากคุณคุโรดะ โดยที่มีการจับตานะคะกันเป็นพิเศษ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นภาวะเศรษฐกิจที่ค่อนข้างยากลำบากแล้วค่ะ ญี่ปุ่นยังดำเนินมาตรการผ่อนคลายทางการเงินแบบพิเศษก็เลยรอติดตามว่าตอนนี้เนี่ยคุณคาซูโอะอุเอดะนั้นจะมีการยกเลิกนโยบายควบคุมอัตราผลตอบแทนที่ไม่เป็นที่นิยมไหม แล้วก็ยังบิดเบือนตลาดด้วย โดยการประชุมนโยบายการเงินครั้งแรกเนี่ยนะคะจะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด เมษายนนี้ค่ะ จับตาถึงการคาดการณ์แนวโน้มเศรษฐกิจแล้วก็เงินเฟ้อด้วยนะคะ รวมไปถึงนโยบายในเรื่องของการดำเนินงานของ บี โอ เจ ในระยะถัดไปค่ะ
เดี๋ยวเราต้องดูกันด้วยนะคะว่านโยบายจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เพราะต้องยอมรับนะคะว่าช่วงที่ผ่านมาญี่ปุ่นนั้นเผชิญกับในเรื่องของนโยบายการเงินหรือว่าแม้แต่ในเรื่องของค่าเงินที่ผันผวนกันด้วยนะคะ
อืม
อาจจะต้องติดตามกันว่าหลังจากนี้จะมีทิศทางอย่างไรกันบ้างค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะ ก่อนที่จะไปพักกันเนี่ยเรามาอัปเดตข่าวสารในรอบโลกกันที่ World Roundup แล้วเดี๋ยวพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามการลงทุนในตลาดหุ้นไทยกันค่ะ
ข้อมูลจากบริษัท มาร์คไลน์ในญี่ปุ่นเผยให้เห็นว่าทั่วโลกมุ่งเป้าลดการปล่อยมลพิษ หนุนความต้องการใช้รถยนต์พลังงานไฟฟ้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพิ่มขึ้นถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ แตะระดับ เจ็ดจุดสองหก ล้านคัน คิดเป็นสัดส่วน เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนยอดขายรถทั้งหมด เจ็ดสิบหกจุดสองหนึ่ง ล้านคัน รถยนต์ไฟฟ้าจากจีนขึ้นนำตลาดยอดขายพุ่งกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แตะที่ สี่จุดห้าสาม ล้านคัน อัตราการเกิดในญี่ปุ่นเข้าขั้นวิกฤต กดดันจำนวนเด็กก่อนวัยเรียนลดลง ผลสำรวจล่าสุดของหนังสือพิมพ์โยมิอุริชิมบุนของญี่ปุ่นระบุว่า โรงเรียนเตรียมก่อนอนุบาลหรือเนอร์เซอรี่กว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในญี่ปุ่นเดือนเมษายน รับนักเรียนได้ไม่เข้าเป้า อุปสงค์ลดลง อีกทั้งยังขาดแคลนบุคลากรด้านการดูแลเด็ก ขณะที่ความพอใจของผู้ปกครองต่อสิ่งอำนวยความสะดวกในโรงเรียนก็ลดลงด้วย บริษัทเทสลาประกาศผ่านทวิตเตอร์เตรียมเปิดโรงงานเมกะแฟคทอรี่แห่งใหม่ในเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน ด้วยความสามารถในการผลิตแบตเตอรี่เมกะแพ็ค แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาดใหญ่จำนวน หนึ่งหมื่น หน่วยต่อปี มีแผนเริ่มสร้างในช่วงไตรมาสที่ สาม ของปีนี้ ตั้งเป้าเริ่มการผลิตเมกะแพ็คประมาณช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หัวเว่ยเทคโนโลยีเตรียมตั้งสำนักงานใหญ่ประจำภูมิภาคตะวันออกกลางในกรุงริยาดเมืองหลวงของซาอุดิอาระเบีย ท่ามกลางการผลักดันของรัฐบาลซาอุ ในการก้าวขึ้นเป็นศูนย์กลางธุรกิจระดับภูมิภาค และขยายความสัมพันธ์ทางการทูตและทางธุรกิจกับจีน ซึ่งปัจจุบันหัวเว่ยมีสำนักงานใหญ่ประจำภูมิภาคอยู่ในกรุงดูไบและในประเทศบาห์เรน
ตลาดหุ้นไทยวันนี้พุ่งขึ้นมาเกือบ สิบเจ็ด จุดกันเลยนะคะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม จุดที่ปิดกันไปได้ แต่ว่ามูลค่าการซื้อขาย สามหมื่น กว่าล้านบาทเท่านั้นนะคะ
อืม
ดังนั้นเองตลาดที่ปรับตัวแรงแบบนี้นะคะ แต่ว่ามูลค่าการซื้อขายที่เบาบาง รวมไปถึงในเรื่องของสถานการณ์ต่างๆ ที่นักลงทุนยังคงต้องจับตากันด้วย ในรอบเดือนเมษายนจะเป็นโอกาสหรือว่าเป็นปัจจัยที่นักลงทุนต้องระมัดระวังสำหรับการลงทุน วันนี้มีคำแนะนำมาฝากค่ะ
เชิญค่ะ
ถ้าเราดูกันภาพรวมในเรื่องของการลงทุนในวันนี้เราจะเห็นว่าตลาดมันมีทิศทางที่ปรับตัวดีขึ้น
ครับ
แต่ถ้าเราไปดูในเรื่องของเม็ดเงินลงทุน หรือว่าแม้แต่มูลค่าการซื้อขาย มันยังคงเบาบางกันอยู่นะคะ แล้วอันนี้มันสะท้อนจากปัจจัยอะไรได้บ้างเหรอคะ
ครับจริงๆต้องบอกเป็นภาวะปกตินะครับคุณหญิงเพราะว่า โครงสร้างตลาดที่มันมีวันหยุดยาวเยอะนะครับก็เป็นอะไรที่มูลค่า การซื้อขายโดยรวมมันก็จะ แผ่วนะครับอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมเองเนี่ย ตลาดเองก็ จะมีสภาพการซื้อขายโดยรวมอาจจะไม่ได้เยอะมากนักนะครับก็คงต้องรอนะครับช่วงพ้นเทศกาลหยุดยาวไปนะครับเพียงแต่ว่านะครับในเดือนเมษายนจริงๆเนี่ยเป็นเดือนหนึ่งที่ ตลาดมันชอบแอบขึ้นนะนะครับชอบแอบขึ้น นะครับขึ้นแบบมีวอลุ่มเนี่ยแต่ก็แอบขึ้นนะครับ ถามว่าสภาพคล่องจะมาเมื่อไหร่ก็จนกว่าเซตเองเนี่ยนะครับมีปัจจัยใหม่ๆเข้ามานะครับเป็นเรื่องเป็นราวแล้วพ้นช่วง การหยุดยาวไปนะครับหรือนะครับเซ็ตเองสามารถเบรกแนวต้านหลักๆได้อย่างเช่น หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสอง นะครับ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ นะครับคือถ้าผ่านแนวต้านหลักๆเนี่ยสภาพคล่องโดยรวมก็จะเยอะขึ้นนะครับเป็นนักลงทุนเองเนี่ย ควรจะมองนะครับมองว่า เอ่อพอตลาดเองเนี่ยนะครับตอนนี้มัน มี outlook หรือว่าแนวโน้มยังไงบ้างนะครับหรือว่า key factor ของต่างประเทศนะครับมีปัจจัยไหนที่เป็นบวกหรือเป็นลบนะครับแล้วก็ภายในเองนะครับ โดยภาพรวมเป็นยังไงนะครับมากกว่าเรื่องสภาพคล่องอ่ะผมพูดภาพนี้แล้วกันเพราะว่า โดยภาพรวมเนี่ยสภาพคล่องมันจะมาเองตอนที่ทุกคนมีความเชื่อมั่น confidence นะครับถามว่าตอนนี้เรามองภาพของการลงทุน อยู่ภายใต้ สถานการณ์ไหนนะครับคือตอนนี้ เวทหลักๆที่ตลาดมองก็คงมองในเรื่องตัววงจรนโยบายการเงินของสหรัฐเองเนี่ยนะครับน่าจะเป็นปลายวงจรนะครับก็คือการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเองเข้าสู่จุดที่อาจจะพีคไปแล้วนะครับตามมุมมองของตัว เอ็ม ยู เอฟ จี นะครับซึ่งเป็น House View ของเราหรือนะครับ อาจจะขึ้นได้สักครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าก็คงขึ้นได้แค่ ยี่สิบห้า basis point ก็คงไม่เกินนั้นนะครับในรอบการประชุมวันที่ สาม พฤษภาคมนะครับเพราะฉะนั้นดอกเบี้ยนโยบายสหรัฐเองเนี่ย ใกล้จุดที่จะเป็นจุดสิ้นสุดนะครับของ การขึ้นนะครับเต็มที และหลังจากนั้นเนี่ยเราต้องตามดูครับว่า เศรษฐกิจโดยรวมนะครับมันแผ่วมากหรือน้อยนะครับถามว่าอะไรที่ต้องระมัดระวังความเสี่ยง ก็คือเรื่องตัวต่างประเทศเนี่ยก็คือเรื่องการหดตัวของเศรษฐกิจนั่นแหละนะครับถ้าเป็นแค่
ค่ะ
soft landing ใน developed country สหรัฐยุโรปอันเนี้ย ตลาดหุ้นเอเชียจะยังคงมีโอกาส outperform นะครับแต่ถ้ามันเป็นการหดตัวที่เร็วแล้วมีสัญญาณว่าเอ้ยมันจะเป็น recession แบบแรงๆอย่างเนี้ยอันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันว่าบรรยากาศการลงทุนเราเองอาจจะไม่สวยนะครับส่วนภายในนะครับส่วนภายในของเราเนี่ยนะครับไตรมาสสองพอเข้ามานะครับเดือนเมษา กลางเดือนพฤษภาก็จะเป็นรอบของ earning season ใช่ไหมครับ earning ในช่วงไตรมาสหนึ่งนะครับ เอ่อเราเคย เสียโอกาสนะเสียโอกาสก็คือ earning คิว สี่ ของปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยไม่ค่อยดีนะครับที่ report มาช่วงต้นปีทำให้ตลาดเราเนี่ยเสียโอกาส การฟื้นตัวก็คือสะดุดนะครับในแง่โมเมนตัมแล้วก็เม็ดเงินต่างชาติก็สะดุดไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ของบ้านเราเรื่องนึงคือต้องตาม earning คิว หนึ่ง ต้องดีนะครับคือต้องดีต้องคือ improve ขึ้นจากช่วง คิว สี่ นะครับคือถ้าดีขึ้นก็จะเป็นภาพที่ทำให้ตลาดเองเนี่ยน่าจะมีโมเมนตัมของการฟื้นตัวได้ต่อเนื่องนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะตามดูในเรื่องตัวโครงสร้างนะครับของการเมืองไทยนะครับว่า
ค่ะ
การเมืองหลังการเลือกตั้งนะครับดูแนวโน้มมีเสถียรภาพมากน้อยแค่ไหนนะครับคือตอนนี้เป็นช่วงของการหาเสียงนะครับแคมเปญนโยบายต่างๆก็ดูออกมาชัดเจนขึ้นนะครับแต่เราก็พอจะคาดการณ์ได้แหละว่านโยบายโดยส่วนใหญ่เองเนี่ยก็จะพยายามกระตุ้นในเรื่องตัวกำลังซื้อนะครับเป็นมาตรการ สนับสนุนระยะสั้นไปก่อนนะครับ ส่วน
ค่ะ
มาตรการระยะกลางระยะยาวก็คงต้องรอดูนะครับโครงสร้างรัฐบาลอีกทีหนึ่งว่า มีเสถียรภาพมากน้อยถ้ารัฐบาลหลังการเลือกตั้งเองเนี่ยนะครับดูแนวโน้มมีเสถียรภาพคือมีเสียงเยอะเนี่ยนะครับอันนี้จะเป็นภาพบวกกับตัวตลาดระยะกลางระยะยาวครับผม
คุณกรภัทรคะถ้าเราดูจากปัจจัยต่างประเทศแน่นอนในเรื่องอัตราดอกเบี้ยเราติดตามกัน สาม พฤษภาคมแนวโน้มน่าจะมีการปรับขึ้น ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ และหลังจากนั้นต้องดูกันด้วย รวมไปถึงในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจที่เรากังวลกัน โอกาสที่ทั้งสหรัฐยุโรปมันจะเกิดภาวะถดถอยหรือว่า recession มันมีมากน้อยแค่ไหนกันบ้างคะ หรือเรามองแค่ว่าการหดตัวของเขามันไม่ได้มีนัยสำคัญอะไร ที่จะมีผลต่อในเรื่องของภาพรวมกัน
ครับ คือถ้าดูฝั่งสหรัฐเองตอนนี้ แนวโน้มก็ดูเศรษฐกิจน่าจะแผ่วลงนะครับ แต่ว่า ยังไม่น่าจะเป็น hard hard recession น่ะ <laughs> ยังน่าจะเป็นลักษณะการ
ค่ะค่ะ
soft landing อยู่นะครับ คือดูจากโครงสร้างที่เริ่มเห็นการชะลอตัวนะ แต่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยต้องรอเช็คแบบเนี้ยทุกๆเดือนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดโดยภาพรวม มันมีสัญญาณแผ่วเร็วกว่าที่คิดมากกว่าที่คิดเนี่ยมันก็อาจจะเสี่ยงได้เหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้เองเท่าที่เราดูก็ยังเป็นลักษณะการ soft landing อยู่นะครับส่วนยุโรปเองนะครับก็ต้องให้ตามดูครับ
ค่ะ
ปัจจัยที่ไม่แน่นอนสูงก็คือเรื่องรัสเซียยูเครนนะครับผ่อนคลายไหมถ้าผ่อนคลายในยุโรปจะเป็น upside เลยนะครับ
ค่ะ
recession คงไม่เกิดละแต่ถ้ายังไม่ผ่อนคลายก็ไม่แน่ครับเศรษฐกิจยุโรปเองก็อาจจะเสี่ยงชะลอตัวลงในครึ่งหลังได้เหมือนกันแต่ว่าณจุดปัจจุบันนี้เนี่ยสัญญาณเศรษฐกิจยุโรปเอง เราเห็นภาพเหมือนกันว่าหลายๆ segment เริ่ม report ตัวเลขแย่ที่คิดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามตอนนี้เนี่ยเรามองยุโรปเองอาจจะดูเสี่ยงกว่าสหรัฐหน่อยๆนะครับโอกาสที่
ค่ะ
จะเป็น recession เนี่ยมีมากกว่าฝั่งสหรัฐนะครับก็ค่อยๆทำดูนะครับแต่ในภาพรวมนะครับลักษณะของการชะลอตัวเองเนี่ย ยังมีท่าทีจะเป็นลักษณะ soft landing นะครับยังไม่ได้ดูรุนแรงมากนักนะครับเอ่อเรานึกภาพไปข้างหน้าครับว่าถ้าเกิดสัญญาเศรษฐกิจสหรัฐยุโรปเองค่อยๆแผ่วลงนะครับแบบค่อยเป็นค่อยไปนโยบายการเงินเป็นปลายไซเคิลนะครับก็คือการดึงสภาพคล่องกลับ ของธนาคารกลางทั้งสหรัฐยุโรปเองเนี่ย มันเต็มที่แล้วนะหรือว่าใกล้ๆจะเป็นจุดสูงสุดแล้ว นะครับขณะที่เศรษฐกิจเอเชียเองเนี่ยนะครับสิ่งที่เราเห็นณจุดปัจจุบันเราเห็นว่าตัวเลขเศรษฐกิจของจีนเองนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคบริการหรือภาคการบริโภคโดยรวมเนี่ยนะครับหรือการลงทุนก็ตามมันก็ดูเป็นภาพที่ออกมาในโทนที่เป็น positive surprise หรือดีกว่าคาดหน่อยๆอย่างต่อเนื่อง อะไรต่างๆนี้เป็นจุดที่บ่งชี้ว่าเศรษฐกิจเอเชียเนี่ยเริ่มมีสัญญาณกระตุ้นขึ้นหรือฟื้นตัวแล้วก็จะมีความแข็งแรงขึ้นทุกๆระยะเวลาที่มันผ่านไปนะครับนั่นหมายความว่าเศรษฐกิจไทยก็จะเป็นอานิสงส์คล้ายๆกันนะครับเอ่อมันก็จะเป็นภาพที่ต้องบอกว่าน่าจะมีโอกาสที่จะเป็น
ค่ะ
scenario ที่เป็นกลางถึงบวกต่อตัวตลาดหุ้นเอเชียได้นะครับเท่าที่เราดูปัจจุบันเอ่อเพียงแต่ว่าผมก็ต้องบอกนักลงทุนแบบนี้แบบตรงไปตรงมาว่าเราต้องมีการติดตามนะครับสถานการณ์
ค่ะ
ทิศทางเศรษฐกิจของโลกอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าบางครั้งบางช่วงมันก็อาจจะมีปัจจัยที่เราไม่คาดคิดเข้ามากระทบแรงกว่าที่เป็นอยู่ทำให้ภาพการคาดการณ์เนี่ยผิดเพี้ยนหรือว่าเบ้จากคาดการณ์เราได้เหมือนกันแต่ถามเรานะจุดปัจจุบันนี้ยังค่อนข้างมองบวกครับว่าโอกาสในการลงทุนนะครับของ equity market นะครับสินทรัพย์เสี่ยงแล้วก็โดยเฉพาะตลาดหุ้นเอเชียเนี่ยยังมีภาพที่น่าจะลุ้นเป็นบวกแล้วก็ outperform ได้นะครับ ใน
ค่ะ
ช่วงปลายปลายไตรมาสสองต่อเนื่องจนถึงครึ่งหลังของปีนี้ครับ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะวันนี้มีข่าวความคืบหน้านะคะรวมไปถึงเรื่องของข่าวที่น่าชื่นชมจากทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์มาฝากกันด้วยนะคะ
ค่ะ
ธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะรับรางวัล Bank of the Year สองพันยี่สิบสาม จากวารสารการเงินธนาคารค่ะโดยทางด้านของวารสารการเงินธนาคารนะคะฉบับเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศผลการจัดอันดับธนาคารแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก Bank of the Year สองพันยี่สิบสาม ค่ะโดยใช้ผลประกอบการของธนาคารพาณิชย์ สิบสอง แห่งในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาพิจารณาจัดอันดับ ปรากฏว่าธนาคารไทยพาณิชย์ได้ครองแชมป์ธนาคารแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ธนาคารมีกำไรสุทธิ ห้าหมื่นสามพันหกร้อยยี่สิบหกจุดหนึ่งหนึ่ง ล้านบาท เพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยสามสิบเอ็ดจุดสามสอง ล้านบาท หรือว่าเพิ่มขึ้นมา ห้าสิบเอ็ดจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และมีกำไรสุทธิต่อหุ้นนะคะ สิบห้าบาทเก้าสิบห้า สตางค์ สูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของระบบธนาคารพาณิชย์ค่ะ ซึ่งเป็นผลจากความสามารถในการทำกำไรของธุรกิจที่ดีขึ้น จากการเติบโตอย่างแข็งแกร่งของรายได้ดอกเบี้ยสุทธิ และกำไรจากการขายบริษัทย่อยและการโอนธุรกิจตามแผนการปรับโครงสร้างธุรกิจของกลุ่ม เอส ซี บี เอ็กซ์ การตั้งสำรองที่ลดลง และการบริหารค่าใช้จ่ายที่มีประสิทธิภาพค่ะโดยธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ มีความมุ่งมั่นสู่การเป็นธนาคารที่ดีขึ้น To be a better bank อย่างต่อเนื่อง โดยกำหนดพันธกิจนะคะ Digital Bank ที่เป็นอันดับหนึ่ง ด้านการบริหารความมั่งคั่ง พร้อมมอบประสบการณ์การให้บริการที่เชื่อมโยงถึงกันอย่างไร้รอยต่อในทุกช่องทาง และยังให้ความสำคัญกับการสร้างสมดุลของพอร์ตสินเชื่อ เพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืนด้วยค่ะโดยแผนการดำเนินธุรกิจในปีนี้นะคะ เพื่อเป็นธนาคารที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง มีหลายแผนด้วยกันนะคะ แผนแรกก็คือการปรับกระบวนการให้เป็นดิจิทัลอย่างครบวงจร เพื่อยกระดับประสิทธิภาพและเสถียรภาพของการดำเนินงาน แผนที่สองคือการสร้างความเข้มแข็งให้กับบริการด้านการบริหารความมั่งคั่งแก่ลูกค้าทุกกลุ่ม แผนที่สามคือการสร้างสมดุลของพอร์ตการให้สินเชื่อ และการบริหารอัตราผลตอบแทนที่ปรับด้วยความเสี่ยงแผนที่สี่ก็คือการให้ความสำคัญกับหลักปฏิบัติที่สอดคล้องกับมาตรฐานความยั่งยืน มีการกำหนดเป้าหมายผลักดันสินเชื่อสีเขียวนะคะ เพิ่มอีก หนึ่งแสนล้านบาท ในช่วงปี สอ พันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยค่ะ
ถือเป็นรางวัลนะคะที่การันตีละค่ะในเรื่องของการดำเนินงานรวมไปถึงการมุ่งมั่นนะคะในการให้บริการแก่ลูกค้าด้วยนะคะไปติดตามกันต่อค่ะเรื่องราวของการดูแลค่าใช้จ่ายนะคะในด้านของการบริหารสุขภาพกันบ้างดีกว่าล่าสุดค่ะทางด้านของเมืองไทยประกันชีวิตนะคะผนึกช้อปปี้ส่งเมืองไทยสุขภาพเบาตังวัยทำงานค่ะคุณสาระล่ำซำประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนเปิดเผยว่าเมืองไทยประกันชีวิตได้เปิดตัวความคุ้มครองสุขภาพเมืองไทยสุขภาพเบาตังวัยทำงานเอาใจคนวัยทำงานรุ่นใหม่ที่ใส่ใจเรื่องสุขภาพพร้อมเติมเต็มสวัสดิการที่มีอยู่ให้ครอบคลุมมากขึ้นเพื่อเพิ่มความอุ่นใจในทุกจังหวะของชีวิตด้วยการคุ้มครองสุขภาพแบบเหมาจ่ายสูงสุดถึงห้าล้านบาท
ค่ะ
หนึ่ง แบบมีความรับผิดส่วนแรก สามหมื่น บาทครอบคลุมโรคร้ายแรงทั่วไปโรคระบาดและอุบัติเหตุคุ้มครองตอนแอดมิดรวมถึงการรักษาฟื้นฟูต่อเนื่องกรณีผู้ป่วยนอกทั้งค่าห้องเดี่ยวมาตรฐานค่าห้อง ไอ ซี ยู ค่าหมอค่ายาค่าตรวจค่าผ่าตัดค่ากายภาพบำบัดและยังรวมถึงการผ่าตัดเล็กหรือใหญ่หรือบาดเจ็บจากอุบัติเหตุภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยไม่ต้องนอนก็สามารถคุ้มครองได้ค่ะสามารถสมัครได้ตั้งแต่อายุ ยี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบเก้า ปีระยะเวลาชำระเบี้ยประกัน สิบ ปีเริ่มต้นเพียงวันละไม่ถึง สามสิบเอ็ด บาทและในวงเล็บ สอง ค่ะระยะเวลาเอาประกันภัย สิบ ปีโดยเสนอขายผ่านช่องทาง Shopee ผู้นำแพลตฟอร์ม อีคอมเมิร์ซในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และก็ไต้หวันค่ะ
เดี๋ยวนี้ในเรื่องของการซื้อประกันเราหาช่องทางได้ซื้อกันอย่างเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็สะดวกกันด้วยค่ะ และที่สำคัญเราสามารถรู้ในเรื่องของกรมธรรม์หรือว่าแม้แต่ความคุ้มครองของกรมธรรม์นั้นๆก็ได้เลยนะคะ
ค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะคะพรุ่งนี้สี่ทุ่มกลับมาพบกันอีกครั้งวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ